ตอนนี้นะครับซิงก็อยู่ที่ skylane ซิงก็จะ ไปขึ้นสะพานสูงนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่น
อยู่ตรงนู้น
inline ครับ
inline skate พ่อถืออยู่ ครับไปกันครับไป
ตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาแต่งตัวกันก่อนเลยนะครับ ที่นี่สามารถเอา inline เซิร์ฟสเก็ตและสเก็ตบอร์ดขึ้นมาได้นะครับ
ครับใส่ พ่อครับพี่ใส่ไม่ได้ครับพ่อมาช่วยหน่อยครับ
ที่นี่นะครับอย่างน้อยเราก็ต้องใส่หมวก นะครับ แล้วรองเท้าผ้าใบครับ แต่สิ่งอัดเต็มครับใช้เป็นชุดเลยครับ นี่ครับที่นี่ยาวประมาณ1 กิโลเมตรครับสิ่งใช้เวลาประมาณ3 นาทีครับ ตอนนี้นะครับเราก็เล่นจนเหนื่อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็กำลังลงที่อยู่นะครับลงตรงที่มันเป็นทางลาดครับ
ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้อะครับ ตอนแรกอะครับ เราก็ต้องค่อยๆลงนะครับ ต้องระวังหน่อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชันเลยครับ
ตอนที่คินลง เท้าทั้งเท้าตรงเท้าอะครับมันสั่นกึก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 เลยครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องโค้งนิดหน่อยครับ ตอนนี้รู้สึกสั่นทั้งขาเลยครับ
แล้วก็กำลังจะจบนะครับ กำลังจะลงสู่แล้ว
ตอนนี้เป็นตอนที่สนุกที่สุดเลยครับ โอ้
สนุกมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันสนุกขนาดนี้
นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะครับ ใกล้ถึงพื้นดินแล้วครับ
ใช่ครับ ว้ายใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยพี่ดินกระโดดได้แล้วเหรอ
ใช่
สำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับบ้านกันเลย บ๊ายบา
เก็บ
ย
บาย